นึกภาพดูสิครับว่าคุณเป็นแพทย์หญิงที่แข็งแกร่ง พอที่จะเอาชนะโรคมะเร็งรังไข่ได้ หลังจากต่อสู้มา3 ปีเต็มแต่สุดท้ายกลับต้องล้มลงอย่างกระทันหัน เพราะอาการที่ดูเหมือนไข้หวัดธรรมดาธรรมดาแต่แท้จริงแล้ว มันคือสัญญาณเตือนของโรคร้ายอีกโรคหนึ่ง เรื่องราวนี้น่าสะเทือนใจมาก และมันทำให้เราต้องคิดถึงสุขภาพของตัวเองมากขึ้น แต่คราวนี้เราจะมาลึกกันถึงเรื่องนี้แบบที่คุณอาจไม่เคยคิดมาก่อน แพทย์หญิงคนนี้วัยเพียง 54 ปีจากสิงคโปร์เคยเป็นผู้รอดชีวิตจากโรคมะเร็งรังไข่ ซึ่งเป็นมะเร็งที่เกิดในรังไข่ของผู้หญิง โดยรังไข่เป็นอวัยวะสำคัญในการผลิตไข่ และฮอร์โมนเพศหญิง และมะเร็งประเภทนี้มักตรวจพบได้ยากในระยะแรก แต่เธอสามารถเอาชนะมันได้ด้วยความเข้มแข็ง และการรักษาที่เหมาะสม หลังจากนั้นเธอก็ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับครอบครัวและเสียชีวิตอย่างกระทันหัน จากอาการปอดอักเสบ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพียงไม่กี่วัน ก่อนที่เธอจะทรุดลงหนักสามีของเธอ ซึ่งเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ได้เล่าถึงอาการเริ่มต้นว่าเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมเธอเริ่มมีไข้และไอขึ้นมาเขาคิดว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาธรรมดาซึ่งชาวบ้านไทยหลายคนคงเคยเจอตอนฤดูหนาวหรือเปลี่ยนแปลงอากาศแต่ด้วยความเป็นแพทย์คนหนึ่งเขาจึงดูแลเธอที่บ้านก่อนแต่ไม่นานอาการก็ทรุดหนักขึ้นอย่างรวดเร็ว หลังจากนำไปตรวจเพิ่มเติมพบว่าเป็นโรคปอดอักเสบหรืออาการอักเสบของปอดที่อาจเกิดจากเชื้อแบคทีเรียไวรัส หรือแม้แต่สาเหตุอื่นๆ เช่นการสูบบุหรี่ หรือมลพิษอากาศโดยปอดอักเสบสามารถรุนแรงได้มาก หากไม่รักษาเร็วพอ และในกรณีนี้เธอเข้ารักษาในโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตไปในอีก 4 วันต่อมาทิ้ง ให้สามีและลูกอีก 3 คนต้องเสียใจอย่างสุดซึ้ง สามีเล่าถึงภรรยาว่าเธอจบการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติไอร์แลนด์และทำงานเป็นแพทย์อาวุโสด้านเวชปฏิบัติทั่วไปที่ Raffles Medical Group มานานกว่า 25 ปีเธอเป็นคนอ่อนโยนเรียบง่ายไม่ชอบดึงดูดความสนใจและทุ่มเททั้งในฐานะแม่บ้านและแพทย์มืออาชีพซึ่งนี่คือตัวอย่างที่ดีของการสมดุลชีวิตแต่ที่น่าสนใจคือเธอเคยเอาชนะมะเร็งรังไข่ได้หลังจาก 3 ปีแห่งการต่อสู้แต่คราวนี้กลับพ่ายแพ้ให้กับโรคที่ดูเล็กน้อยแต่แท้จริงแล้วเป็นภัยคุกคามใหญ่หลวง และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปครับการที่อาการไข้หวัดธรรมดาธรรมดาสามารถกลายเป็นสัญญาณเตือนของโรคอื่น ที่ร้ายแรงขึ้นมาได้ถือเป็นเรื่องที่ควรตระหนักเพราะบางคนอาจเพิกเฉยต่ออาการเล็กๆจนสายเกินไป ดังนั้นการสังเกตดูสุขภาพตัวเองอย่างใกล้ชิดและปรึกษาแพทย์ทันที หากอาการไม่ดีขึ้น ก็เป็นสิ่งสำคัญมากแม้จะเป็นแพทย์เองก็ตามแต่ที่นี่เองที่เรื่องเริ่มน่าสะดุดตาเพราะบางคนอาจคิดว่าการเป็นแพทย์จะช่วยให้เราตรวจสุขภาพได้ดีกว่าคนทั่วไป แต่จริงๆแล้วทุกคนล้วนเสี่ยงต่อการพลาดไปได้เหมือนกัน หลังจากนั้นทั้งคู่มักเดินทางไปประเทศต่างๆด้วยกันเพื่อสร้างความทรงจำอันงดงาม เราไม่มีทางรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนพรุ่งนี้หรืออุบัติเหตุ ดังนั้นจงใช้เวลาที่มีอยู่กับครอบครัวให้คุ้มค่าสามีของเธอกล่าวทิ้งท้ายซึ่งคำพูดนี้คงสะกิดใจใครหลายคนให้คิดถึงการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า แต่คราวนี้มาถึงจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่างกันครับ บางคนอาจคิดว่าโรคภัยไข้เจ็บเป็นเรื่องของโชคชะตาและเราไม่สามารถควบคุมได้แต่ส่วนอื่นอาจโต้แย้งว่าการป้องกันและการตรวจสุขภาพเป็นประจำสามารถลดความเสี่ยงได้มากมายคุณคิดอย่างไรครับ การที่แพทย์คนหนึ่งยังพลาดไปได้แบบนี้มันทำให้เราต้องสงสัยเกี่ยวกับระบบสุขภาพหรือความรับผิดชอบส่วนตัวมากขึ้นไหม ถ้าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองไหนเชิญอธิบายในคอมเมนต์ได้เลยแล้ว เราคงได้เรียนรู้กันอีกมาก